สตาร์ทรถปุ๊บแอร์เย็นทันทีนะครับขับเองเบรกเองได้นะครับคนมีเงินก็จะเรียกว่าสุลต่านนะครับแค่เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางแล้วเราไม่ใส่ part body เสริมอ่ะก็สวยพอแล้วนะครับเขาจะยึดตัวรถเนี่ยให้ติดกับพื้นนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel นะครับเลิกทำอาหารมาขายรถนะครับแล้ววันนี้อยู่กับผมนะครับอาร์ตนะครับ บุคคลที่จะพาคุณผู้ชมมารับชมข้อมูลนะครับและแนวทางการแต่งรถของรถยนต์ฟอร์ดนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังสนใจรถยนต์ฟอร์ดนะฮะแต่ยังไม่มีที่ปรึกษาการขายดูแลนะผมเบอร์ด้านล่างของผมนี้สามารถ add ไลน์ได้หรือสายด่วนโทรเข้ามาได้เลยนะครับทันทีเดี๋ยวผมรับสายแน่นอนคันนี้ผมหยิบยกขึ้นมานะครับรีวิวให้ดูเป็น Everest Sport บวกแพ็คนะเป็นแพ็กเกจที่เสริมความปลอดภัยนะครับ ไอ้แพ็กเกจเสริมความปลอดภัยเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับในราคา 58,000 บาทที่เพิ่มเข้าไปในราคารถนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับผมซึ่งคันนี้นะครับราคาเดิมของรถนะราคายังไม่บวกออปชั่นนะครับ 1,507,000 บาทนะครับบวกอีก 58,000 บาทนะจะเป็นราคา 1,565,000 บาทนะฮะสิ่งแรกที่อยากจะให้รับชมกันก่อนนะให้ข้อมูลนะครับคือสเปคเดิมๆของรถนะครับเครื่องยนต์วิธีการเปิดฝากระโปรงของ Ford Ranger Ford Everest Next Gen นะฮะในปัจจุบันนะครับเขาจะถูกย้ายไปไว้ฝั่งซ้ายนะฮะหรือฝั่งผู้โดยสารนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์นะฮะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับผม Everest Sport ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะเทอร์โบ 1 ลูกนะครับ เครื่องยนต์ 2.0 กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะ จับคู่กับเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะฮะสำหรับเครื่องยนต์ใน Next Gen นะครับ เขาได้มีการจัดวางนะครับวางแพลตฟอร์มใหม่เลยเนี่ยให้มีการ แยก part นะครับของการทำงานนะฮะฝั่งเทอร์โบฝั่งที่มีความร้อนนะครับจะถูกหยิบมาไว้ฝั่งขวานะครับของตัวรถนะส่วนฝั่งที่เป็นไฟฟ้านะฮะหรือตัวแอร์นะครับจะถูกยกไปไว้ฝั่งซ้ายนะให้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยไม่ส่งความร้อนนะครับไปถึงฝั่งที่เป็นแอร์นะและทำให้รถยนต์ฟอร์ดใน ปัจจุบันนะครับหรือที่เรียกว่า Next Gen ฮะมี แอร์ที่ สามารถเย็นได้เร็วมากนะฮะสตาร์ทรถปุ๊บแอร์เย็นทันทีนะครับแอร์ที่โชว์ในห้องโดยสารนะครับสามารถทำอุณหภูมิได้ต่ำสุดถึง 15.5 องศา ถือว่าต่ำมากนะฮะใส่ฮีเตอร์มาสำหรับในหน้าหนาว ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่นเรา ขับไปต่างจังหวัดในหน้าหนาวนะหรือ เจ้าของรถอาจจะใช้ชีวิตอยู่ทางภาคเหนือนะครับอาจจะชอบเที่ยวป่าเที่ยวดอยเนี่ย อุณหภูมิเนี่ย ภายนอกมันหนาวใช่ไหมมันก็จะส่งผลกระทบเข้าไปภายในรถด้วยนะครับรถบางรุ่นอาจจะไม่มีฮีเตอร์แต่คันนี้ Everest เนี่ยมีฮีเตอร์นะครับจะปรับ อุณหภูมิให้ออโต้นะครับเป็นฮีเตอร์นะเราก็จะไม่รู้สึกหนาวแล้วนะครับอุ่นๆในส่วนต่อไปนะครับผมจะพาคุณผู้ชมมารับชม ชุดแต่งนะครับการตกแต่งของ Everest Sport คันนี้นะครับว่าได้ทำการแต่งอะไรบ้างนะครับเริ่มแรกนะครับสิ่งที่ ลูกค้า Ford ทุกๆท่านต้องเปลี่ยนนะครับคือกระจังหน้านะฮะ ผมไม่รู้แหละว่าทำไมต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ หลายๆคนบอกว่ากระจังหน้าเดิมดูไม่วัยรุ่นเท่านี้นะครับ เลยต้องเปลี่ยนและได้ทำการทำสีเป็นสีดำเงาครับ ให้เข้ากับตัวรถคุมโทนเป็นสี ดำเงาไปทั้งคันเลยนะครับ พร้อมกับชุดแต่ง AKC ด้านล่างนี่นะฮะ อันนี้จะเป็นชุด part body ของ AKC นะครับ สเกิร์ตหน้าตาเขาจะดูเล็กๆนะครับ เรียบหรูนะ ไม่ได้เวอร์วังไม่ได้ใหญ่เกินนะครับ ให้ body รถดู สมส่วนนะครับ ในส่วนด้านหน้านะครับ สิ่งที่ Everest Sport บวก Pack เนี่ยเขาเพิ่มเข้ามาเลยคือกล่อง Adaptive Cruise Control นะเป็นกล่องเรดาร์นะครับ ที่จะตรวจจับคนเดินนะครับ ทำงานควบคู่กับกล้องด้านบนนะฮะและยังสามารถทำให้รถคันนี้ขับเองเบรกเองได้นะครับ ในกรณี ที่เราแบบขับทางไกล รู้สึกว่าเราขับทางไกลแล้วมันเมื่อยใช่ไหมเราเปิดระบบ Adaptive Cruise Control เนี่ยให้เขา วิ่งตามคันข้างหน้ากะระยะเองนะครับ ขอแค่เราจับพวงมาลัยไป เท้าเราไม่ต้องเหยียบเบรกคันเร่งเราไม่ต้องเหยียบ เราจับพวงมาลัยอย่างเดียวนะครับ รถก็จะวิ่งตามคันข้างหน้าไปนะฮะ แล้วพร้อมจอดให้ด้วยนะครับ ในส่วนของแพ็กเกจที่เพิ่มมายังไม่ใช่มีแค่เรดาร์ขับเองเบรกเองนะ ยังมีนี่ครับกล้องนะครับกล้องด้านหน้านะครับ รวมถึงกล้อง 360 องศานะครับที่มีมาใน Everest Sport บวกแพ็คคันนี้นะฮะชุดแต่งที่ผมเรียกว่าวัยรุ่นดูไบหรือสุลต่านที่มีกำลังจะแต่งแบบนี้นะ จะใช้คำว่าสุลต่านเนาะเปรียบเสมือนพวก ตะวันออกกลางอะ่ะ คนมีเงินก็จะเรียกว่าสุลต่านนะครับสำหรับการแต่งรถสิ่งที่ต้องทำเป็นอย่างแรกเลยคือ เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะครับ แค่เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยาง แล้วเราไม่ใส่ part body เสริมอ่ะก็สวยพอแล้วนะครับล้อที่ใส่มานะครับเป็นล้อเวกนะครับ Flow Forming นะครับล้อที่มีน้ำหนักเบานะแต่ว่ามีความแข็งแรงนะครับ ส่วนล้อที่มีน้ำหนักเบาเนี่ยนะครับเขาจะช่วยเรื่องทำให้โช้คเนี่ยไม่ทำงานหนักนะครับและก็มีความนุ่มนวลนะครับเวลาเราขับรถไปไหนกับครอบครัวเนี่ย รถจะนุ่มมากนะครับและก็ไม่เกิดความกระด้างในการขับทางไกลนะฮะ ส่วนเบรกนะครับใส่มาแน่นอนเป็นเบรก Brembo Panamera นะครับหน้า 6 pot ตัวนี้เป็น 20Z นะฮะ กับจานใหญ่นะครับ 410 มิลนะครับพอเรามีจานใหญ่เนี่ย แน่นอนครับระยะเบรกเราสั้นลงครับเราสามารถจอดสนิทจอดหยุดนิ่งได้ก่อนรถที่มีจานเบรกที่เล็กลงนะครับมันคือความปลอดภัยนะที่ อยู่ในเบรกตัวนี้นะครับคันนี้ได้ทำการทำโทนสีดำเนาะล้อหลังคาก็ต้อง ทำดำให้หมดนะครับในส่วนของล้อหลังนะครับ สังเกตดูดีๆนะฮะเขาจะมีเบรก มีปั๊มเบรกนะครับหรือคาลิปเปอร์เบรก2ตัวนะครับซึ่งตัวใหญ่เนี่ยเป็นคาลิปเปอร์หลักนะมี4 pot เนาะลูกสูบ4 pot นะครับ ส่วนตัวเล็กๆนั่นคือปั๊มเบรกไฟฟ้านะเพราะว่าเอเวอเรสต์คันนี้มีเบรกมือไฟฟ้านะครับเลยต้องมีปั๊มเบรกเพิ่มเข้ามานะครับส่วนช่วงล่างที่ใส่มาในเอเวอเรสต์คันนี้นะครับ เป็นช่วงล่างแบบ Budd link นะซึ่งเป็นช่วงล่างที่ เขาวิพากษ์วิจัยมาแล้วว่าเป็นช่วงล่างที่ดีที่สุดในตระกูลรถบ้านนะครับ โดยตัวช่วงล่างของเขาเนี่ยจะมีแขนนะครับเอาไว้ยึดกับตัวเพลาหลัง เพื่อที่จะไม่ให้รถเนี่ยเกิดการโค้งนะ เวลาเราเข้าโค้งหนักๆนะครับเขาจะยึดตัวรถเนี่ยให้ติดกับพื้นนะเก็บทรงได้ดีมากนะครับ part หลังนะครับ part AKC ด้านหลังนะนี่คือเป็น part ติดเสริมนะครับ มีท่อหลอกมาให้นี่นะครับทำดำ คุมโทนไปกับตัวรถนะครับไฟท้ายเป็น signature ของเขานะครับ มี blind spot เรดาร์เวลาเราถอยหลังออกจากซองนะตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่อง save ความปลอดภัยเวลาเราถอยออกจากซองแล้วเรามองไม่เห็นเนี่ยรถเขาก็จะสามารถเบรกให้เราเองนะครับ ภายในของ Everest คันนี้นะครับ แน่นอนรถราคา1.5 ล้านครับต้องได้มาเบาะหนังต้องให้มานะครับ แต่ที่เพิ่มมาคือเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับได้ถึง 8 ทิศทางนะ มีดันหลังเพิ่มเข้ามาอีก 2 ทิศทางนะครับ ในส่วนของจอกลางนะครับเป็นจอ 12 นิ้วนะครับ สามารถ touch screen ได้แล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ เปิด Google Map ขึ้นจอใหญ่ได้เลยนะฮะ เกียร์ออโต้6 speed นะครับ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับนี่ มีโหมดการขับขี่เพิ่มอีก 4 โหมดนะฮะ พร้อมกับ traction control นะครับ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ เบามากนะครับ ตัวพวงมาลัยเนี่ย ทำมอเตอร์ยึดตรงกับ rack นะครับ สามารถแก้อาการ ให้เองด้วยนะฮะ มีที่วางแก้วเพิ่มด้วยนะครับ Adaptive Cruise Control นะครับ สามารถกดที่พวงมาลัยได้เลยสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ อยากได้รถแบบนี้ที่แต่งแบบนี้นะครับ โทรเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนะครับผม เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ วันนี้ผมและ Everest Sport บวกแพ็คราคา 1,565,000 บาท ไปแล้ว สวัสดีครับ